น้องหมาพิการชื่อใจสู้ตัวนี้เคยเป็นหมาจรที่บาดเจ็บหนักไม่มีใครเหลียวแล แต่ตอนนี้กลายเป็นสุดหล่อที่กำลังหาบ้าน ใจสู้นั้นเป็นหมาจรที่ถูกรถชน มานอนรอแบบไร้ความหวัง แต่แล้วทาง The Voice เสียงจากดาวก็เข้าช่วย พาไปรักษาที่โรงพยาบาล ผ่าตัดเย็บแผลให้ ตลอด 4 เดือนที่รักษานั้น ใจสู้มีอาการแทรกซ้อน ทั้งแผลที่ปริบ่อยเพราะเนื้อเยื่อไม่แข็งแรง กระเพาะปัสสาวะก็อักเสบ แต่ก็รักษาจนแข็งแรง อาการมั่นคงพอที่จะฝึกให้ใจสู้กลับมาเดินได้อีกครั้ง ในตอนแรกใจสู้ใช้วีลแชร์ไม่เป็น แต่พี่ๆก็คอยประคองจนเริ่มใช้เป็น ใช้เก่งขึ้นแล้วออกวิ่งด้วยสองขา แบบที่ว่าแทบจะวิ่งตามไม่ทัน เป็นสัญญาณว่าถึงเวลามีเจ้าของที่จะรัก และมีบ้านหลังสุดท้ายตลอดไป ทาง The Voice เสียงจากดาวเลยประกาศหาบ้านให้ใจสู้อยู่หลายรอบ และพาถ่ายแบบโชว์ความหล่อ แต่จนถึงตอนนี้ใจสู้ยังไม่ได้บ้าน และกำลังรอใครสักคนมารับไป หากสนใจอยากรับเลี้ยงน้อง หรือสมทบทุนช่วยเหลือน้องหมาจรไร้บ้าน ติดต่อได้ที่ The Voice เสียงจากดาว